เราจะไม่ยอมแพ้ให้กับความไม่สวยอะเออเราจะไม่ยอมเด็ดขาดเรื่องความสวยสำหรับเราแบบต่อรองกันไม่ได้ <laughs> เราเราไม่ยอมเราต้องให้งานเราสวยในระดับที่แบบลง Facebook เป็นไวรัลได้เราถึงจะ happy คือต้องสวยครับ <laughs> อันนี้อันนี้เหมือนง่ายแต่จริงๆไม่ง่ายเลยอันนี้อันนี้ยากแบบยากสุดๆเป้าหมายคือเราอยากจะให้ลง Facebook ได้ทุกงานคือต้องเป็นผลงานที่แบบเราไม่รู้สึกอายที่จะลงมันซึ่งเรื่องพวกนี้จะเป็นเรื่องที่ KirinDesignLiving เนี่ยจะเน้นมากเราเหมือน artist คนหนึ่งอะถ้าวาดรูปก็คือต้องวาดให้สวยอะการจะทำงานหนึ่งงานให้ออกมาสวยเนี่ยมันมีอุปสรรคเยอะเหลือเกินงานมันต้องมี concept นู่น concept นี่แต่ตอนหลังมาเนี่ยผมเริ่มเบาเรื่อง concept ลงเพราะเรารู้สึกว่าบางครั้งเรามัวแต่ไปคิดซะว่าแบบมันจะต้องมี concept จนเราลืมคำว่าสวยอะ จริงๆไอ้ความสวยมันไม่ได้แปรผันตามงบประมาณต่อให้เรามีงบประมาณเยอะก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นคนที่สามารถจัดสรรทุกอย่างได้ดีถ้ามีเยอะมันก็ดีในแง่ที่ว่ามันช่วยให้อะไรมันง่ายขึ้นเหมือนคล้ายๆว่าพอมีงบประมาณเยอะตัวเลือกเราก็เยอะอะไรก็ง่ายกลับกันกับงบประมาณที่น้อยกว่าแต่เลือกของเป็นบางอย่างเราก็จะรู้ว่าเราไม่ต้องไปลงกับตรงนี้มากส่วนที่เราอยากให้มี character ชัดๆเราค่อยไปลงเงินกับตรงนี้ให้มากหน่อยแล้วสุดท้ายภาพรวมที่มันของหลายๆอย่างมาผสมอยู่ด้วยกันเนี่ยมันมันแบบมันลงตัวแล้วมันก็เข้ากันสุดท้ายงบประมาณมันก็ไม่ใช่เป็นแบบตัวที่จะสำคัญขนาดนั้นในการที่เราจะมาจำกัดเราว่ามันจะต้องสวยหรือไม่สวยอะเพราะถ้าจะบอกว่างบประมาณไม่เกี่ยวเลยก็ก็ไม่ใช่ถ้าสมมติมีงบอยู่สิบบาทแต่อยากได้ของร้อยบาทมันก็อันนี้ก็เป็นไปไม่ได้แล้ว สมัยก่อนตอนเราเป็นเด็กๆอ่ะเราก็ชอบคิดว่าแบบ สิ่งที่สำคัญที่สุดในการทำงานคือความสามารถอ่ะคือที่เขาเรียก skill อ่ะ ไอ้เรื่อง skill เนี่ยเก่งนะดีอยู่แล้วเออแต่มันไม่ใช่ที่สุดของการที่จะแบบทำให้การทำงานของเรามันอยู่ได้สิ่งที่สำคัญที่สุดคือแบบการลำดับความสำคัญหรือก็คือการ manage จัดการคนที่ manage จัดการไม่ดีเนี่ยต่อให้งานไม่ได้มีเยอะอะไรนะครับก็แบบไม่สามารถทำให้ออกมาดีหรือว่าเสร็จตรงเวลาได้แต่ถ้าคน manage จัดการได้ดีๆเนี่ยต่อให้งานเยอะขนาดไหนก็ไม่เหนื่อย คนเรามีเวลาเท่ากันวันละยี่สิบสี่ชั่วโมงคือคือมันอยู่ที่ว่าเราจะเอายี่สิบสี่ชั่วโมงไปทำอะไรแล้วก็ไอ้ยี่สิบสี่ชั่วโมงอ่ะเราเอาไปทำอะไรเนี่ยรู้ป่ะมันมันเพราะว่าอะไรมันเพราะว่าเราให้ความสำคัญกับอะไรเราจัดการเวลาของเรายังไงเราลำดับความสำคัญยังไงนี่ไงในการ manage จัดการมันไม่ใช่แค่เรื่องงานแล้วอะมันเป็นเรื่องชีวิตแล้วก็เหมือนคนที่ไม่เคยป่วยจนใกล้ๆจะตายจริงๆก็จะไม่เคยให้ความสำคัญกับการออกกำลังกายเลยแต่อยู่มาวันหนึ่งไปหาหมอบอกว่าเป็นเบาหวานเป็นความดันเป็นอะไรคุณต้องออกกำลังกายแล้วไม่งั้นคุณจะตายแน่เลยเนี่ยออกกำลังกายขึ้นมาได้เลยก็ทั้งทั้งที่ชีวิตก่อนหน้านี้จะทำก็ทำได้แต่ไม่ทำเพราะว่าเราไม่เคยให้ความสำคัญกับมันเราไม่เคยจัดการ priority ให้ถูกต้องว่าอะไรสำคัญกับชีวิตเรามากที่สุด คนที่กำลังทำงานที่ตัวเองไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่าลำดับความสำคัญใหม่ก่อนต้องเอาความสำคัญเราคิดว่าความสุขในชีวิตเราถ้าเป็นสิ่งที่สำคัญน่ะก็ต้องมาคิดแล้วว่าอะไรที่สร้างความสุขให้กับชีวิตเรางานที่สร้างความสุขให้ชีวิตเราคืออะไรทุกวันนี้เราคิดว่าความสุขในการใช้ชีวิตคือความสำคัญอันดับหนึ่งคือผม balance ระหว่างระหว่างความสุขกับความเหน็ดเหนื่อย <laughs> คือเราขอแบบไม่ต้องเหนื่อยมากแต่ว่าเรามีความสุขในการทำงานกับความสุขในการที่มีเวลาว่างไปใช้ชีวิตทำอย่างอื่นพาตัวเองไปอยู่ในจุดที่เราแบบมีความสุขกับมันจริงๆทุกคนทำได้นะผมว่าทุกคนทำได้แค่เขายังไม่ได้ลำดับความสำคัญของชีวิตเขาให้ดีพอว่าอะไรสำคัญกับชีวิตเรามากที่สุด